นี่ได้แล้ว เสียงดังกรอบ ว้าว พี่น้อง โอ้ย จะหักคว่ำล้มใส่หน้าหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน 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 พี่น้องจ๋า เราจะเอาเขาลงมาได้ไหมอะ อื้อหือ แข็งมากอะ งัดไม่ไหวจ้ะ คือใหญ่แข็งอะ สงสัยต้องให้คนฝรั่งมาเอา เห็ดขนนกทุกคน ป๊าด โอ้โห ข้อมือดิฉันจะหักก่อนหรือเปล่าเนี่ย คือ โอ้โห เขาก็มีอะไรแมลงมากินนะคะ อันนี้เอาลงไปก่อน เดี๋ยวก่อนเด้อทุกคน คิดว่า โอ้ย ตึงใหญ่ตึงหนัก เจ็บข้อมือไปหมดเลยอะ งัดไม่ออก นี่ได้แล้ว เสียงดังกรอบ ว้าว พี่น้อง โอ้ย จะหักคว่ำล้มใส่หน้าหรือเปล่า เดี๋ยวก่อน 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 นี่ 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 ป๊าด เห็ดยักษ์จ้ะ เห็ดยักษ์ ทุกคน ในที่สุดก็แบบ โอ้โห ถ้าจะหนัก เอ้า หักด้วยอะ เมื่อกี้หักไปแล้วนะคะ นู่น ปีกหัก นกยูงปีกหัก อ่ะ ไป เราลงกันไปข้างล่างนะคะ ใหญ่มาก ลงไปข้างล่าง สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทยทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลก พี่น้องชาวโลกทั้งหลายนะคะ Hello everyone, look how it is. It's very big giant mushroom I found in my garden. I just pick it up fresh. It's very big. <laughs> It's just like umbrella. <laughs> พี่น้อง ร่มจ้ะ ร่ม ร่มของคุณแม่น้องข้าวนะคะ นี่ โอ้โห ใหญ่มาก เกิดมาไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดนี้เลย ก็นำมาฝากแบ่งปันกันนะคะ ทุกคน หน้าดำดำค่ะ แดดส่อง เดี๋ยวหามุมไปตรงกลางแดดแล้วกันเนาะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคนไทยทั่วทิศทั่วไทยทั่วโลก วันนี้คุณแม่น้องข้าว Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก ก็นำเห็ดดอกใหญ่มาฝากนะคะ ยกแทบไม่ไหว ตอนนี้เมื่อยมากแล้วค่ะ นี่ร่มจ้ะ ร่มนะคะ ใหญ่มาก คือแบบอันนี้ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร เท่าที่คุณแม่น้องข้าวส่งไปถามแอปนะคะ เขาบอกว่าเป็นเห็ดหางนกยูงค่ะ หรือว่าเห็ดขนนกยูงอะไรประมาณนั้นแหละค่ะ กินได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวจะค้นดูอีกทีนะคะ ตอนนี้ก็เอาลงมาจากข้างล่าง คือเขาอยู่บนตอต้นไม้ที่ตัดส่วนบนเขาออกนะคะ สูง 2 เมตร คือมันอยู่แบบตั้งอยู่อย่างนี้เลยนะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ นี่ทุกคนดูไปพร้อมๆ กันค่ะ ใหญ่ตอนนี้ก็เมื่อยมือนะคะ ก็จับก็ไม่ถนัดนะคะ ดูเมื่อยๆ ไปละจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมวันนี้นะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปจ้า See you again next video. Thank you for watching. I can't hold it, it's too heavy. <laughs> Have a good day, all of you. Bye bye.